รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้หญิงคนไหนเนี่ยทำให้ผมสบายใจ แล้วทำให้ผมรู้สึกมั่นใจว่า คนนี้จะไม่ทำให้ผมเสียใจ ผมจะรักเดียวใจเดียวเลย
มีเจอยัง
น่าจะเจอ
อยู่ในระหว่างที่แบบ good morning good night อยู่ใช่ ไหม
How am I
ก่อนมันมีแบบช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเออการที่เราต้องใส่แมสทำงานมันเป็นอุปสรรคมากเอ้ยกูพูดอยู่
ไอ้เรา
ปกติก็หาจังหวะพูดยากยากนะมึงเก็บกบเสียงกูอีก
เลื่อยเลื่อย
โอ้โห เลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นแล้วก็ซ้ำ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 นี้แล้วเลื้อยขึ้น
เลื่อย เลื่อย
เขาทำได้ฉันเพิ่มค่าตัวให้เขา
เลื่อย พูดเลย
แขกรับเชิญวันนี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่แบบว่าแซ่บมากๆหุ่นเหินนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเห็นแล้วแบบว่าอยากจะลากขึ้นไปแล้วก็ลากลงมา <laughs> ไปพบกับคู่เพื่อนนะหรือคู่จิ้นไม่รู้อองตวนแล้วก็น้องปาล์มสุภชัยฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บัสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
อะไร
สวัสดีครับผม
ครับ
ใครคือปาล์มสุภชัยอ่ะ
ฮะ
ผมไม่ไง
ปกติคนที่มารายการเราจะต้องเป็นคู่จิ้นน่ะ
ครับ
อ่า
เธอสองคนไปจิ้นกันหรือสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็
ผมก็จิ้นกันเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยคือเราอยู่บ้านเดียวกันบ้านเดียวกันคือปีผู้จัดการคน
ห้องน้ำ
ใช
เดียวกัน
หร่อ
จะมีช่วงหนึ่งเนี่ยเราทำ YouTube ด้วยกันก็ทำด้วยกันมาสนิทกันเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยก็โทรคุยกันผมก็เคยอกหัก
อ่า
hurt อองตวนบอกเฮ้ยปาไม่ไหวมาดิมาดิมาอยู่กูดิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเธอสนิทกับเขาหรอ
ก็สนิทกันก็
ประทับใจในตัวเขาคนนี้
พี่ปาล์มเนี่ยก็เหมือนเป็นรุ่นพี่ในวงการที่คอยแนะนำนี่นู่นนั่นอะไรอย่างนี้
มันต้องมี moment แบบคู่จิ้นหน่อยรายการเรามันต้องมี moment you know
คือหลายๆคนเนี่ยจะเห็นอองตวนในภาพนักมวยหล่อๆมาเท่
ใช่ จริง
อ่า
ๆวันนี้ผมขอเป็นผู้คู่จิ้นแบบพระเอกนางเอก
พระเอกนายเอกต้องพูดอย่างนี้
อองตวนเป็นพระเอกใช่ไหม
ไม่อองตวนเป็นนางเอกเดี๋ยวพี่เนี่ย
ยองตวนทำได้อยู่แล้วล่ะ
ที่รักวันนี้เรากินอะไรกันดีอ่ะ
หา อะไรหรอ
อุ้ยเต้า เอาจริงผมก็ไม่เคยเห็นนะ เราจะกินอะไรกันดีที่รัก
กินอะไรดีล่ะมีอะไรให้กินอ่ะ
อืม
อุ้ยสายตา
อยากกินข้าวหลามอ่ะ
อุ้ย
อยู่แถวชลบุรี
พี่ไม่อยากกินพี่อยากดูได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เอกครับ
ฮะ
เมื่อกี้เล่นกันสองคนไม่ใช่เหรอ
พี่เป็นป้าข้างพี่เป็นป้าข้างบ้านไงคอยแบบอีคู่นี้มันเป็นอะไรกันหรือเปล่าสงสัย
อันนี้ เออ อันนี้มันจะเป็นรักสามเศร้าแล้วนะอันนี้
ไม่คอยแอบมอง
อ่า
เขาบอกว่าเวลาคุณปาล์มเนี่ยนะฮะถ่ายยูทูบยูทูบหรือทำรายการอะไรก็ตามเนี่ยคุณเป็นคนที่ทำการบ้านมาก
ครับ
ใช่
ใช่
ยังไง
คือ
ก็คือ
อ่ะเอาเลย
ให้เพื่อนเมาส์
จริงๆอ่ะพี่ปาล์มอ่ะเรามองว่าคืออย่างองตวนอ่ะจะเข้าใจว่าการที่ทำงานวงการบันเทิงอ่ะโดยเฉพาะพิธีกรหรือคนที่มาสายแบบตลกเฮฮา
เออ
energy เยอะเราเข้าใจว่ามันมันเป็น born to be อ่ะคือเกิดมาแล้วก็เหมือนไปได้หมด
เออ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
improvise อะไรได้จริงๆอ่ะพี่ปาล์มเขาจะเป็นคนทำการบ้านเขาจะรู้ก่อนว่าวันนี้เราจะเจอกับแขกรับเชิญแบบไหนเราจะต้องละลายพฤติกรรมกับแขกรับเชิญยังไง
ห้า
ถ้าสมมติว่าเราตึงๆมาเข้าฉากกันมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเก่งๆดูไม่ relax ไม่อะไรแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราคุยกับเขาจนเป็นเพื่อนเขาแล้วมันจะได้ทำงาน
อ่า
flow กว่าง่ายกว่าเหมือนเราทำงานกับเพื่อน
อ่า
อันนี้จริง
ครับ
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้รายการอื่นๆเขาก็คุยอ่ะรายการนี้ไม่อยากคุยอ่ะอยากจะเห็น
ครับ
movement ของผู้ชายบ้างอ่ะ
movement เลยเหรอ
ใช่
การเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แม่
เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย
เฮ้ยรู้ได้ไง
ดึงรู้ได้ไงอ่ะจะรู้สคริปต์ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ พี่ปอมรู้ได้ไง
เอาจริงๆฮะ
เธอเป็นแขกรับเชิญนะ
เรื่อง movement movement ก็คือการขยับอะไรใช่ไหม
อ่า
ใช่
movement ของผมคือการเต้น
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เอ
เฮ้ย
อเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณซูมอะไรปกติ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
จะต้องซูมต่ำกว่านี้ไม่ใช่เหรอ สมมุติเสาผมอยู่ข้างหน้าอย่างงี้
อ่า
อยู่ที่ว่าการเต้นเนี่ยเราจะเต้นแบบยั่วหรือเราจะเต้นแบบโชว์เท่เลย
เอาเท่ก่อน
ไปปุ๊บปุ๊บเลือคอ
เฮ้ย
โอ้ความสามารถมากมายอ่ะ
นี่
อันนี้เขาเรียกแบบ robot
โอ้
เฮ้ย
อ่าเออเออเลื้อยอะไรอย่างงี้
อ๋อ คอแข็งคอแข็ง
อันนี้มาแบบเท่ก่อนใช่ปะ
แบบเท่ไปแล้วแบบเท่
ใช่
โอเค
นี่
โอ้โห
นี่อองตัวก็ป๊อปได้
โอ้โห โอ้โห
อันนี้เขาเต้นได้
วู้วู้วู้
กึกกึกกึก ต่อไปเราเต้นย้วยเสาอยู่ข้างหน้าปุ๊บ
เซ็กซี่
ทีนี้เวลาเต้นเนี่ยเราต้องแยกอก
ค่ะนักเรียน
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กลง
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เลื้อยเลื้อย
โอ้โห เลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นแล้วก็ซ้ำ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 นี้แล้วเลื้อยขึ้น
เลื้อย เลื้อย เฮ้ยใช่ไหมอันนี้
เดี๋ยว สองสองคนนะ
อยากได้แบบไหนขอให้บอก
เขาทำได้
คือสอง
เลื้อย
ฉันเพิ่มค่าตัวให้เขา
พูดเลย
ตาเธอเลื้อยขึ้น
เนี่ยจริงๆอะช่วงบนอะเราอาจจะแบบ
เธอไม่ต้องตัดตรงนี้เธอไม่ต้องตัดตรงนี้ เรามาเล่นเกมไม่คำดีกว่าพี่จะเป็นคนใบ้ใครตอบได้ก่อนได้หนึ่งคะแนน
อืม
โอเค
ใครตอบหลังก็จะไม่ได้คะแนนใครแพ้
โดนลงโทษ
ขอให้ ลงโทษถอดสองชิ้น
เอ้ย
พร้อมค่ะ
ครับผม
อะไรที่เรากลัวครับไม่ใช่คน
ผี
ผี
ผีที่อยู่เวลาหนาวๆอะไรอะไร
ผีกอด
อยู่บนเตียงอะต้องปุ๊บ ผีอะไรผีอะไรที่แบบมุดกันนะ
ผีพ่อม
เออเก่งมากค่ะถูกต้องค่ะคำที่สองนะฮะอยู่ในกล้วยเลยอยู่ในต้นกล้วยเลย
อ๋ออ๋อผีตานี
มีคำว่าตานีผู้หญิงผู้หญิงขึ้นต้นนำหน้าด้วยผู้ชายนายผู้หญิงผู้ชายนายผู้หญิง
นาย
ผู้ชายคำนำหน้า
ผีนางตานี
นางตานีถูกต้องค่ะเธอไม่ตอบเลยเหรอฮะ
เออ
ผีผีนี้นะฮะที่มีแต่ไส้ฮะ
ผีกระสือ
อ๋อเธอมาหรือเปล่าเนี่ย ผีที่แบบว่า
ผีกองก้อย
ไม่ใช่ที่แบบตัวแข็งอ่ะ
ผีซอมบี้เหรอ
อ้าวเก่งจังเลย อ้าวเก่งจังเลย เอาไปสามคะแนนน้องตวนนี่ค่ะ อาชีพค่ะ
เต้นเหรอ
บัลเล่
โอ้ยมีอีกสามพยางค์ โอ้ยอะไรบัลเล่แล้ว
แดนเซอร์เหรอ
ผ่านเลยผ่านเลย
โอ้ย นักบัลเล่
อ๋อนักนักบัลเล่
อ๋อนักมันมีคำว่านักนักบัลเล่
อ๋อ
เราได้สามคะแนนตอบข้อหนึ่ง
อ๋อ ขอบพระคุณมากเลยครับ
เราตอบสามข้อได้สามคะแนนเท่ากัน
อืม ผมว่าเรือลำเอียงแล้วนะตอนนี้ลำมันเอียงไปแล้วนะ
ปาล์มสามคะแนนอองตวนหนึ่งคะแน
เย้
น เอาบทลงโทษมาผู้ชนะ ได้ ได้ดีดมาเกาะผู้แพ้จ้ะ
แค่นี้เหรอฮะแค่นี้เหรอฮะ
แค่นี้จ้ะ
ผมพยายามแทบตาย
ดีดตรงไหนก็ได้อุ้ยตายห่า
ดีดตรงไหนก็ได้ผมขอดีดพิธีกรได้ไหม
ดีดของเขาสิไม่ใช่ของฉัน
อันนี้คือบทลงโทษที่แปลกที่สุดตั้งแต่ผมเคยออกรายการมาฮะ
อ่ะเพื่อเป็นมาตรการให้ถูกมาตรการตอนนี้
เดี๋ยวแต่
ครับผม
เราจะดีดข้างนอกแล้วกันไม่ไม่โดนตัวกันเอาอย่างงี้
อ๋อ
ดีดที่ไกลที่สุด
ที่ไกลที่สุดที่
ก็คือ
ที่สามารถยื่นออกมาได้ยาวที่สุด นั่นก็คือปลายเท้า
ไม่อยากดีดอ่ะ
ปลายเท้า
นั่นก็คือปลายเท้าอ่าอันนี้ เออ
โอ้ ย
นี่ผมอยากให้ย้อนกลับไปดูภาพตอนที่พี่กิ๊บใบ้ใบ้คำเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
คือสายตาไม่มาที่ผมเหมือนรู้เลยว่าไอเนี่ยตอบไม่ได้แน่ๆเลยบอกพี่ปาทันที
มองปากจะบอกเร็วๆกูเหนื่อยอย่างเงี้ยรีบตอบจะได้เลื่อนไปตอบอ่ะทีนี้ถ้ามารายการเราอ่ะง่ายๆเลยเธอต้องทำอาหารกันด้วย
เมื่อก่อนมันมีแบบช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเออการที่เราต้องใส่แมสทำงานมันเป็นอุปสรรคมากเอ้ยกูพูดอยู่ ปกติก็หาจังหวะพูดยากยากนะเก็บกบเสียงกูอีก
ตัวเด็ดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ร้อนๆได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงทำยังไงให้ให้ให้ไอ้ท่านี้มันเซ็กซี่ฮะ
เออแค่นี้เสร็จแล้ว
เก่งมากลูก นี่เธอฉันขยันมาฉันเป็นพิธีกรดีมานั่ง
ดีมากนั่ง
ดีมากเลยอ่ะ
นั่งรอทานอย่างเดียวรอชิมอย่างเดียวเดี๋ยวที่เหลือผมทำเอง
เนี่ย
อ่า
อ่ะมา
เนี่ยผู้ชายอย่างเงี้ยดีดี
ผมว่าเรามาเริ่มกันเลยไหมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขั้นแรกเลยอองตวนเนี่ย
บาย
เด็ดพริกเป็นไหม
อ่า
อุ้ย
อ่านี่จะต้องเด็ดคั่วพริกอย่างนี้
ได้อยู่
อองตวนเด็ดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ร้อนๆได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงทำยังไงให้ให้ให้ไอ้ท่านี้มันเซ็กซี่ฮะ
โอ้ยอองตวนแค่อองตวนแค่ยืนเฉยๆก็เซ็กซี่ละ
อธิบาย เนี่ยมันก็ครบแล้วเนี่ยสี่เม็ดเนี่ยทำไปแล้วเนี่ยสองสามเม็ด
อืม เออลองลองอยากให้อองตวนลองทำดู
แต่ยังไงวะสอนเขาก่อนสิ
เออแค่นี้เสร็จแล้ว
เก่งมาก
เนี่ยมันได้แล้วมันครบแล้ว
นี่เธอทำเมนูอะไรบอกผู้ชมเซ
อันนี้เราจะทำหมูสามชั้นคลุกกะปินั่นเอง
อ่า
ทำไมต้องเป็นหมูคลุกกะปิฮะ
เพราะว่าเป็นเมนูที่แม่ผมชอบทำให้ทานแล้วคือแบบว่าไปหาซื้อที่ไหนก็ไม่เหมือนฝีมือรสแม่
เออ
ก็เลยอยากลองทำเองดูวันนี้อันนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่เคยทำลองดม ชอบไหมชอบไหม
จะบอกว่าแบบเมื่อก่อนมันมีแบบช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเออการที่เราต้องใส่แมสทำงานมันเป็นอุปสรรคมากเอ้ยกูพูดอยู่
มันเหมือนเออดีมากอองตวนสู้มัน
โอ๊ ย
อย่าปล่อยให้เขาทำร้ายเรา
ปกติก็หาจังหวะพูดยากยากนะมึงเก็บกบเสียงกูอีก มึงทำไปเลยกูไม่พูดแล้ว
อันนี้เราตำรากผักชีก่อนเพื่อให้ว่าเออไอตัว ไอน้ำคลุกกะปิเนี่ยมันหอม
หรอ
ใช่ นี่เราเริ่ม
เมนูนี้คือเคยทำมาก่อนใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคย
นี่คือครั้งแรก
นี่คือครั้งแรก
แล้วตั้งใจทำครั้งแรกเพื่อให้พี่เอกที่เขาได้ลองกินใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องชิมด้วยนะเพื่อนอ่ะ
เหรอครับ
ใช่
มีใครแพ้อาหารอะไรบ้างไหมอ่ะ
ไม่ผมชนะทุกอย่าง
หรออองตวนเธอแพ้อาหารอะไรไหมจ๊ะ
มีแพ้แอปเปิลครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับอันเนี้ย
ไม่แล้วแอปเปิ้ลเวลากินแล้วเป็นไง
มันจะคอบวมหายใจไม่ออก
เฮ้ย
ใช่
แพ้แอปเปิ้ลเหรอ
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยเกิดมาไม่เคยแพ้คนแพ้แอปเปิลเลยนะ
แอปเปิ้ลมันมีสารอะไรอ่ะโอ้เออ
ใช่ใช่แต่ว่าต้องเป็นแอปเปิลสดอย่างเดียวนะถ้าเป็นแอปเปิลที่สุกแล้วกินได้
อ๋อกินได้แอปเปิ้ลมีสุก
อ๋อ
สุก
ไม่ก็เอ่อพายเป็นพายเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปทำอาหารเหรอ อ๋อกินได้แต่ถ้าแอปเปิ้ลสดๆผลไม้กินไม่ได้
ใช่กินได้ ใช่กินไม่ได้ใช่
อืม
แต่ว่าน้ำแอปเปิลกินได้ แปลกไหม
ฮะ
แต่พอกินปุ๊บหายใจไม่ออก
โอ้โหคอมันจะแบบคอบวมหายใจไม่ได้อะ
คอบวม
อืม
ไม่เห็นภาพเลยเอาแอปเปิ้ลมาสิ
รู้เลยว่ารักกัน
อืม พยายามเรียงต้นให้เท่ากัน
พอกันแล้วได้อยู่
อ่ะ
เออเดี๋ยวกูไปตัดแค่นี้
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงดูนี่มึง มึงใช้มีดใหญ่สักซอย เนี่ยมึง อย่างเงี้ย ซอยมันเป็นเล็กๆอะ
โอ้พี่ปาล์มโคตรเท่อะ ทำไมอยู่ๆถึงอยากทำกับข้าววะปาล์ม
อยากเป็นผู้ชายอบอุ่นมันดูมีเสน่ห์มากเลยเวลาดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นพระเอกอะทำให้นางเอกใช่ป่ะ
อ่า อ่า
โอ้ทุกคนอ๋อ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 อย่างเงี้ยเออผู้หญิงเขาจะมาเกาะข้างหลังอะแล้วก็เฮ้ยมันน่ารักเนาะแล้วหันไปอืมอ่ะแล้วก็ทำต่อเฮ้ยมันดูน่ารัก
อ่า หน้าตามันดีนะ
หน้าตาดี เดี๋ยวรอดูรสชาติ
ไม่ไม่ถึงอาหารนะ
เฮ้ยหมายถึงกูนี่
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วสิครับ
ผู้ชาย
ทำตั้งนานขนาดนี้
อือ
อืมนี่คือน่ากิน
ใครจะชิมก็ชิม
ทำตั้งนานชิมด้วยสิคุณแม่
เฮ้ยก็น่าทานนี่ดูการ decorate ลีลา
เก่งอะ
อืม
decorate ตรงนี้พี่ให้เต็มสิบ
อ่า
ใช่
รสชาติให้หนึ่ง
อร่อยให้หกสกปรกให้สิบครับ
ให้ดูดี
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าท่านผู้ชมว่าผมเชื่อว่ามันอร่อยมากแต่ว่า
อืม
ขอโทษนะเพื่อน กินกะปิไม่เป็นจริงๆครับ
เอาจริงเหรอไม่กล้ากินเหรอมาเดี๋ยวชิมเอง
อ่าแต่หมูมันน่ากินมากเลยอ่ะ
มา เออหมูน่ากินโอ้ยดูดิ นี่
อ่าเดี๋ยวให้พี่ปาล์มเป็นคนชิมนะครับ
ฮะ
ทำเองกินเองแล้วผลคือ เฮ้ย
ครั้งแรกแต่อร่อยว่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เอาดีๆ
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าจะเค็ม
อ่า
แต่มันไม่ได้เค็มอย่างที่คิดแล้วพอใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มไปเนี่ย
อ่า
คือมันไม่ได้เป็นเค็มมันอมหวานนิดๆแล้วพอบีบมะนาวไปเฮ้ยมันดู fresh ขึ้นอะ
คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดให้ทำเมนูนี้ให้ผู้หญิงกินมึงทำไหม
ทำ สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกับผมปาล์มสุภชัยอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ผู้โชคดีที่จะได้ไปตะลุยกินกับเราในวันนี้ก็คือน้องมิ้นครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นรายงานตัวจ้า
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปกินเมนูเนื้อที่ร้านลับสุดชิคในย่านเอกมัยรับรองเห็นแล้วต้องร้องว้าวแน่นอนครับ
เติมน้ำมัน Shell Fuel Safe อี ยี่สิบ ค่ะ
มิ้นครับแม่ค้าออนไลน์สาวสวยแบบมิ้นเนี่ยพี่เชื่อว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยน้องมิ้นต้องขนกล่องพัสดุไปส่งหลายๆรอบถูกไหมคะแล้วปกติน้องมิ้นเลือกเติมน้ำมันแบบไหนคะ
ปกติเนี่ยมินก็เติมแต่น้ำมัน Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เนี่ยแหละค่ะพี่ปาล์มเพราะว่าคุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ยเป็นมิตรกับแม่ค้าออนไลน์อย่างมินมากๆเลยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยนะคะคือเพื่อนคู่ใจของมินเป็นผู้ช่วยสำคัญในการขายของมินเลยค่ะยิ่งเวลาที่มินต้องไปส่งของให้กับลูกค้าให้ทันเวลาด้วยเพราะฉะนั้นน้ำมันที่เลือกเติมให้กับรถของเราเนี่ยนะคะมินก็ได้ทำการค้นคว้าหาข้อมูลมาเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม อื ม
เราก็เจอว่าน้ำมัน Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เนี่ยตอบโจทย์มินในทุกด้านเลยค่ะทั้งเรื่องของการปกป้องเครื่องยนต์ช่วยยืดอายุการใช้งานไม่ต้องกังวลว่าขับขับไปเนี่ยแล้วรถจะเร่งไม่ขึ้นหรือว่าเครื่องจะมีปัญหาในระยะยาวยิ่งเป็นเรื่องของความประหยัดเนี่ยนะคะพี่ปาล์มเขามีราคาบาทต่อลิตรที่ถูกลงเมื่อเทียบกับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด
อืม
ค่ะ save เงินสุดๆไปเลยค่ะพี่ปาล์ม
ใช่แล้วล่ะครับการเลือกเติมน้ำมัน Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เนี่ยก็ยังตอบโจทย์ความคุ้มค่าในการใช้งานได้ถึงสามอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ได้เลยใช้ได้นานแถมใช้ได้คุ้มโดนใจวัยรุ่นสุดๆเลยครับ
ประหยัดคุ้มค่าเลิศไปอีกค่ะ
ค่ะโอเคค่ะเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เวลาไปกินตามเทรนกันเลย ใครที่กำลังหาร้านที่เสิร์ฟเนื้อเมนูเนื้อๆครับผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับร้านฉันครับเพราะที่นี่เนี่ยเขามาคอนเซปต์ที่ว่ามาบ้านฉันต้องชิมเมนูแบบที่ฉันชอบนั่นเองครับซึ่งที่นี่ฮะเขาจะมาพร้อมเมนูเนื้อที่หลากหลายที่สุดแสนจะอร่อยครับนี่ของผมเนี่ยจะมีอยู่สองเมนูนะครับ Flat Iron on Top โฟกานั่นเองครับส่วนเมนูนี้ครับนั่นก็คือกิวทัมครับ
ของมินจะเป็น beef stew rice bowl นะคะแล้วก็เป็น beef barbecue ค่ะ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณน้องมินมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆของ Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ และใครนะครับที่ไม่มั่นใจนะฮะที่จะออกมาทานร้านอาหารข้างนอกเนี่ยก็สามารถสั่งออนไลน์กลับไปทานที่บ้านได้ครับแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับลุยต่อค่ะมิน ผู้หญิงคนไหนเนี่ยทำให้ผมสบายใจ แล้วทำให้ผมรู้สึกมั่นใจว่าคนนี้จะไม่ทำให้ผมเสียใจผมจะรักเดียวใจเดียวเลย
เจอยัง
น่าจะเจอ
อยู่ในระหว่างที่แบบ good morning good night อยู่ใช่ ไหม
How am I เวลาผม hurt เนี่ยผมจะไม่เคยเอามาร่วมกับงานเลยผมจะแยกงานคืองาน
เออ
hurt คือ hurt
คือเขาจะเป็นอารมณ์แบบ take care คนอื่นเมื่อไม่กี่เดือนก่อนสิ่งแรกที่เขาคิดกับนึกถึงเราที่ให้
มึงโล
เพราะตอนนั้นเขาก็นิดนึงใช่
กำลังใจคนอื่น โอ้ทำไมท่านใช้ใช้
ถือว่าการทำอาหารของคุณเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะตอนนี้
ผมไม่อยากพูดเยอะครับ
จ้ะ <laughs> ตอนนี้ใครโสด ไม่มี
ไม่ โสดโสดทุกวันผู้ชายโสดเสมอ
อืมเนี่ยถ้าออกมาทำงานข้างนอกถือว่าโสด
วิองตวน
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่ากลับไปปุ๊บก็ถือว่า
ไม่โสด เอาแบบว่าประมาณว่าถ้าตอนนี้ดีกว่าผมมีคนคุยอยู่
เออ
อ่า
สเปคคุณ
เป็นคนชอบผู้หญิงมีก้น
แล้วคุณล่ะสเปคไง
จริงๆไม่ไม่มีไม่เชิงมีสเปค
ไม่มีก็คือใครก็ได้ใครก็ได้
อ๋อไม่เชิงใครก็ได
ใคร คือ้ไม่เลือกอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ ก็เลือกครับแต่ว่าเราเรามองคนที่เสน่ห์มากกว่าเราไม่มองหน้าตาหรืออะไรเรามองเสน่ห์กับแต่ละคนที่เราเจอว่าเขามีเสน่ห์สำหรับเราขนาดไหน
เออ อืม อ่า
อือฮึ
ใครที่เป็นสายเงียบกินเรียบคะ
ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้ว
เอออองตวนไง
ก็คือองตวนไง
พี่ปาล์ม
ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนเนี่ยที่เจ้าชู้
อ่า
จริงๆลึกๆเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้เหมือนเวลาเขาไปรักใครชอบใครเนี่ยเขาก็จะกลัวความรักและถ้าเขารู้สึกว่าคนที่เขากำลังรักอยู่เนี่ย เหมือนทำให้เขารู้สึกว่านอกใจเขาอยู่หรือทำให้เขาไม่สบายใจผมก็เชื่อว่าคนเหล่านั้นน่ะเขาก็ต้องหาเกราะป้องกันโดยการไปคุยกับคนอื่นหรือมีตัวสำรองไว้ก่อนแต่ถ้าคนรัก ของผมหรือผู้หญิงคนไหนเนี่ยทำให้ผมสบายใจแล้วทำให้ผมรู้สึกมั่นใจว่าคนนี้จะไม่ทำให้ผมเสียใจผมจะรักเดียวใจเดียวเลย
อืม
เออ
ใช่
เจอยัง
ฮะ
เจอยัง
น่าจะใกล้ๆแล้วนะ
เฮ้ยใกล้ๆจะเจอ
น่าจะเจอ
อยู่ในระหว่างที่แบบ good morning good night อยู่ใช่ ไหม
How am I
อันนี้คืออะไรฮะ
I'm fine ติว
อันนี้คืออะไรฮะ
ฮะ
อะไรอะ
รักนะจ๊ะ
อ่า อ่า
เราล่ะ I'm fine ติวไหมจ๊ะ
อ่าไม่คืออองตอนมองว่าพอมันถึงช่วงหนึ่งแล้วแล้วถึงอายุหนึ่งอะเรามองว่าจริงๆเรื่องความรักอะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราตามหาตลอดแต่พอมันเข้ามาเราก็อยากจะเก็บไว้ให้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม คอลเลกชัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเรื่องส่วนตัว
โอ้ย เป็นเรื่องส่วนตัวที่ที่ที่จนกว่าเราจะมั่นใจจนกว่ามันจะถึงจุดที่มันมันควรจะให้โลกภายนอกรู้เนี่ยเราค่อยบอก
อืม หนึ่งในสองคนนี้ใครที่เคยโดนจับว่ามีเก๊ก
ผม
อ่าผมไม่เคยเฮ้ยผม
ผมเคย
เออ
เคยนี่ว่าจะบอกไม่เคยก็ไม่ได้
ก็คือทั้งสองคน
ครับ
อ่าฮะ
แต่สำหรับผมผมไม่ต้องพูดนะฮะทุกคนคงเห็นมาแล้ว
อย่าไปรื้อฟื้น ตามนั้นค่ะไม่รื้อฟื้นส่วนเราล่ะ
อ่า
ผมก็เคยโดนจับได้แล้วก็เหมือนแบบคนเราบางทีมันก็มีเผลอเหมือนแบบว่า เฮ้ยคนนี้สเปคหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรารู้ว่าเราทำผิดเราก็ไปขอโทษเขาอะไรอย่างเงี้ยก็งอเขากลับมา
อ่า อืมพี่ว่าเราทั้งสองคนเคย hurt หนักใช่ไหมหรือว่าเรา hurt หนักกว่า
ผมแต่คืออย่างหนึ่งเวลาผม hurt เนี่ยผมจะไม่เคยเอามามามาร่วมกับงานเลยผมจะแยกงานคืองาน
เออ
hurt คือ hurt
แยกได้ถูกไหม
แยกได้อันนี้คือแยกได้เลยคือสมมุติว่าไปงานเนี่ยผมก็จะ alert อย่างนี้
หน้างานปุ๊บอุ้ยสนุกสนานเลย
หน้างานแต่ใครจะไปรู้แต่ใครจะไปรู้ว่าผมแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำบ่อยมากเพราะว่าผมชอบเวลาไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยชอบเห็นคนอื่นหัวเราะชอบเห็นคนอื่นยิ้มไม่อยากให้คนอื่นต้องมานั่งแบบรู้สึกแย่กับผมเหมือนเราไปโปรยน้อยให้เขาแล้วเขาต้องมานั่งเครียดแบบเห็นเฮ้ยปาไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
พอเสร็จ อ่า อืม
ซึ่งพี่ปาล์มเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นอารมณ์แบบเรียกร้องความสนใจนะคือเขาจะเป็นอารมณ์แบบ take care คนอื่นเมื่อไม่กี่เดือนก่อนสิ่งแรกที่เขาคิดอะเขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเพื่อนกูไม่ไหวแล้วกูแต่เขาอะกลับนึกถึงเราแต่เขากลับให้กำลังใจเราแทนอะคือเขาจะเป็นคนที่ให้
เออ เออเป็นอีกมุมหนึ่งเนอะ
เพราะตอนนั้นเขาก็นิดนึงใช่
กำลังใจคนอื่น โอ้ทำไมท่านใช่ใช่
ฉันไม่เคยนึกเลยว่าฉันจะได้ยินคำนี้ว่าอองตวนเคย hurt ด้วย
ก็มีบ้างเป็นปกติเป็นปกติ
มีบ้าง แล้วเวลา hurt เราเราแบบ ทำให้เรารู้สึกฮึบกลับมายังไงอะแต่ละคน
อย่างหนึ่งก็คือออกไปหาเพื่อนนะพี่เพราะแบบว่าบางทีอะเราเอาปัจจุบันไปจมกับอดีตแล้วปัจจุบันเราก็เดินไม่ได้ยิ่งอนาคตเรายิ่งไม่มีเลยอะไรทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแค่นี้
อืม อืม ครับ
อองตวนอาจจะแบบเวลาเฮ้ยจะแบบเสียใจไปให้ที่สุดเหมือนโลกมันจะพังไม่กินข้าวไม่นอนแบบเด็กงอแงอ่ะพอมันถึงจุดหนึ่งอ่ะจะคิด
เออ
ว่าถ้าเกิดคุณพ่อหรือว่าน้องชายเห็นน่ะเขาจะต้องรู้สึกผิดหวังในตัวเราเราก็จะแบบเหมือนเสียใจไปให้สุดแล้วพอถึงจุดหนึ่งรู้สึกว่าโหมันยังมีคนอีกหลายคนที่เราต้องดูแลรับผิดชอบเราควรจะพอได้ละอะไรประมาณนี้
อืมอืม คือเวลา hurt นะไม่มีใครช่วยเราได้หรอกนอกจากตัวเราเอง
ใช่ใช่
ใช่
นี่เธอพูดถึงความประทับใจซึ่งกันและกันหน่อย
เขาเป็นคนไม่ถือตัวคือตอนแรกเอออองตวนเขาก็แบบดังมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนพอมาเจอเขาผมผมก็คิดว่าเขาจะแบบหยิ่งๆเขาเซลล์หน่อยแต่พอคุยไปคุยมาเฮ้ยมันไม่ act เลยมันออกลูกบ้าด้วยแล้วบางทีเล่นอะไรขำอ้ากักกักมันขำหลุดเลย ซึ่งแบบเฮ้ย
เออ
หลายๆคนก็อาจจะไม่เคยเห็นภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาคุยแล้วสนิทใจก็เลยรู้สึกดีกับเขามากในหลายๆเรื่อง
ห้า ครับอ่ะเรา
สุดยอด สำหรับเราเขาคือคนที่เก่งมากในอาชีพที่เรากำลังพยายามศึกษาเราจะเข้าใจว่าเขาคือ born to be แต่จริงๆไม่ใช่พี่ปาล์มอาจจะดูว่าสำหรับคนที่เห็นอาจจะรู้สึกว่าเขาบ้าๆบอๆนี่นู่นนั่นแต่จริงๆเขาเป็นคนทำงานหนักมากเป็นคนขยันมีระเบียบวินัยกับงานตัวเองแล้วก็คนที่คนแบบพี่ปาล์มที่สร้างความสุขให้คนอื่นเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่
อืม ห้า
มีแต่ให้กับคนอื่นให้รอยยิ้มคนอื่นมี
อืม
take care คนอื่นไม่ได้ไม่ได้มานึกถึงตัวเองตลอดเวลาว่าตัวเองจะต้องยังไงคือเขาจะนึกถึงคนอื่นเสมอก่อนที่จะนึกถึงตัวเขารู้สึกว่า
อืม
inspire กับตัวเขามากอะ inspire กับแบบมันเป็นพี่ในวงการที่รู้สึกว่าโหมันไม่ได้ง่ายแบบที่เราคิดอะการที่จะไปอยู่ใน position เขาที่เขาต้อง
เนาะ
ผ่านอุปสรรคต่างๆอะไรเงี้ย
วันนี้นะฮะความน่ารักของคู่นะฮะพี่เอกกี้นะฮะก็มี gift set จากคาปิทาโนเพื่อปากสะอาดและช่องปากที่ดีใช้ยาสีฟันคาปิทาโนมามอบให้กับทั้งคู่ด้วยนะคร
ครั
บั
บขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุ
ป้องกันตรงนี้จ้า
ับ
นะฮะ
ณครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณน้องสองนะฮะอองตวนแล้วก็น้องปาล์มครับผมขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ที่มาสร้างความบันเทิงให้รายการของพี่อ่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังและคลิปเบื้องหลังและภาพหลุดสนุกๆได้นะฮะที่ Facebook ไอ จี TikTok Twitter T-REC Channel นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วกด subscribe ใน YouTube T-REC Channel นะฮะ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะฮะ วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ